วันนี้ควีนจะมาสอนเปิดโปรแกรมประชุม Conference ที่ชื่อว่า Team Office กันค่ะ ให้ทำการเปิดโปรแกรม Team Office ขึ้นมาจะมีสัญลักษณ์เป็นสีม่วงแล้วก็ตัว T สีขาว รอสักครู่ค่ะ แล้วจากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยล็อกอินเข้า Line Application เพื่อที่จะคลิกเข้าไปที่ลิงก์การประชุมนั่นเอง เมื่อคลิกเข้าลิงก์ไปแล้วก็จะขึ้นหน้าต่าง Windows Internet Explorer ให้เข้าไปที่ Go to the Teams App แล้วจากนั้นรอแป๊บหนึ่งค่ะ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่า Welcome Loading Microsoft Teams ให้รอแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า Meeting Now ก็คือให้ประชุมตอนนี้เลย อย่างแรกนะคะก็จะมีให้เปิดกล้อง แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปให้ทุกคนปิดไมโครโฟนก่อนก็จะมีเครื่องหมายขีดทับไปที่รูปไมโครโฟน และจากนั้นก็ให้ใส่ชื่อองค์กรประชุมของเรา นั่นก็คือสทร5กก2บกทท1จากนั้นให้กดคำว่า Join Now แล้วรอสักครู่ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าประชุมขึ้นมาทันทีค่ะ วิดีโอของเราเนี่ยจะอยู่มุมขวาล่าง ส่วนวิดีโอของคนที่กำลังประชุมด้วยก็จะอยู่บนหน้าจอของเรานั่นเอง จากนั้นก็ให้เราสังเกตว่าวิดีโอของเราเปิดอยู่หรือไม่ นั่นก็คือดูที่ปุ่มวิดีโอรูปวิดีโอข้างบน ก็จะมีว่า turn on อยู่ ส่วนไมโครโฟน ขอย้ำว่าให้ปิดทุกครั้งนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายขีด slash ลงมา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย